กาโล อายัม ภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโล อายัม ภะทันตา สังฆปะยิรูปัสสะนะกาโล อายัม ภะทันตา สาธุ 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 10 นิ้วของข้าพระพุทธเจ้า พราหมณ์เทพชยา ประพฤติธรรม จะขอกราบไหว้วันทานนมัสการ ขอสรรเสริญและอัญเชิญ คุณพระบิดา 21 คุณพระมารดา 12 คุณพระโพธิ์ศพ 39 คุณพระพุทธเจ้า 56 คุณพระธรรมเจ้า 38 คุณพระสงฆ์เจ้า 14 คุณครูอาจารย์ 10 คุณพระกรรมฐาน 8 คุณพระคงคา 2 คุณธรณี 21 คุณไฟ 6 คุณลม 7 คุณอากาศ 10 คุณอักษร 41 คุณอักขระ 33 คุณนิสวาท คุณอัศวาท คุณปัสสวาท คุณแก้วทั้งสามประการ คุณศีล 5 คุณศีล 8 คุณศีล 10 คุณศีล 227 คุณพระปัญญาญาณ คุณพระโสดา คุณพระสกิทาคา คุณพระอรหันตา คุณพระหันตา คุณพระมรรคสี่ คุณผลสี่ คุณนิพพานหนึ่งจึงมาเป็นเก้า คุณพระนวโลกุตตรธรรมเดชะ ข้าได้เล่าเรียนศิลปศาสตร์วิชาการใด ขอจงประสิทธิ์ คุณพระอาทิตย์ 6 คุณพระจันทร์ 15 คุณพระอังคาร 8 คุณพระพุธ 17 คุณพระพฤหัสบดี 19 คุณพระศุกร์ 21 คุณพระเสาร์ 10 คุณพระราหู 12 คุณพระเกศเก้า คุณท้าวเวสสันดร คุณพระนเรศ คุณพระนารายณ์ คุณพระอินทร์ พระพรหม พระยม พระกาฬ พระโลกบาลทั้งสี่ คุณพระมาตุลี และพระภูมิเจ้าที่ เจ้ากรุงพาลี เป็นที่เคารพแก่ฝูงชนที่มาสร้างกุศลพระบารมี ขอให้จำเริญสวัสดี คุณพรหมวิหารสี่ เป็นที่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาของพระคาถาประการ คุณครูภายนอก คุณครูภายใน พระฤาษีตาวัว พระฤาษีตาไฟ พระฤาษีไตรภพ พระฤาษีสวน พระฤาษีกระบะ คุณพระฤาษีพระฉูกัน อีกทั้งคุณครูพระบุญวล อีกทั้งนักพรตและนักสิทธิวิทยาธร อีกทั้งพระนางแม่ธรณี แม่พระเพลิง แม่พระพาย แม่พระโพธิ์ศพ พระอิศวร พระเป็นเจ้าฟ้า เธอจึงเสด็จมาประสิทธิพระพรชัยให้แก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะขอเชิญพระมหาเทพเทวาธิเทวะทั้งหลาย ทั่วพื้นปฐพีดลพระฤาษี 108 ท่านตนมาบันดาลดลด้วยสัพพพิธวิทยา พระครูผา พระครูเฒ่า ครูพักลักจำและอักษร สถาพรกรรมสิทธิ์ให้แก่ข้าพุทธเจ้า พราหมณ์เทพชยาประพฤติธรรมในกาลบัดนี้ด้วยเถิด สาธุ อิติปิโสภควา ข้าพเจ้าขอเชิญองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาอยู่เหนือเกล้าเหนือผม ขอเชิญพระพรหมเสด็จมาอยู่เบื้องบ่าซ้าย ขอเชิญพระนารายณ์เสด็จมาอยู่เบื้องบ่าขวา ขอเชิญพระนางคงคาเสด็จมาเป็นน้ำลาย ขอเชิญพระพายเสด็จมาเป็นลมปาก ขอเชิญปู่พญานาคเสด็จมาเป็นสร้อยสังวาล ขอเชิญพระกาฬเสด็จมาเป็นดวงใจ ข้าพระพุทธเจ้าจะทำการสิ่งใดเมื่อใดพูดใดภายใด อย่าได้มาเบียดเบียนบีฑา อย่าได้มาประมาทพลาดพลั้ง ขออัญเชิญคุณครูแต่หนหลัง เดชะคุณครูที่บ่ายเดินล้ำ คุณครูอยู่ในถ้ำ ขอให้ท่านทั้งหลายจงมาอวยพรชัยให้แก่ข้าพเจ้าพราหมณ์เทพชยาพระพุทธธรรม พุทธังประสิทธิมหาประสิทธิ ธัมมังประสิทธิมหาประสิทธิ สังฆังประสิทธิมหาประสิทธิ อิทธิฤทธิ อิทธิฤทธัง อิทธิประสิทธิ ภวันตุเม อิติปิโส ภะคะวา 10 นิ้วของข้าพเจ้าจะยอ ยกขึ้นนมัสการ ต่อคุณพระพุทธคุณัง พระธรรมคุณัง พระสังฆคุณัง พระศรีรัตนตรัยแก้ว พระครูอุปัชฌายะอาจารย์